สวัสดีค่ะ ในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับช่องพลายทางเงินนะครับผม วันนี้ก็พยายก็จะไปเที่ยวด้วยนะครับผมวันนี้ วันนี้น้องคิมออม ไม่ได้ไปครับแต่งตัวคือไม่ได้ไปนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะให้น้องคิมออมอยู่เฝ้าบ้านนะคะ เพราะว่า จะพาพ่อใหญ่ค่ะไปเที่ยวค่ะ ไปแห่งาน ก็ น้องคิมออมก็ไม่ได้ไปค่ะ ก็จะให้ไปแต่พี่โอมค่ะ ไปช่วยคุณพ่อแต่งตัวให้พ่อใหญ่
ครับยกของยกอะไรนะครับผม
คิมออมอยู่เฝ้าบ้านนะคะ
ค่ะ
อย่าดื้อนะลูกนะ
จะได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ดื้อ
อย่าเข้าใกล้ช้างนะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะให้อยู่กับคุณอาค่ะ
ครับ
ก็ช่วงนี้นะคะ แห่งานก็ต้องป้องกันค่ะ
ครับ
ก็เลย ไม่ให้น้องคิมออมไปนะคะ น้องคิมออมยังเด็ก
ครับผม แล้วน้องคิมออมใกล้ถึงวันเกิดน้องคิมออมหรือยังคะ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับวันเกิดน้องคิมออม
ห้าพฤษภา
อ๋อห้าพฤษภานะครับจะถึงวันเกิดน้องคิมออมนี่นะครับ ก็เป็นวัน ฉัตรมงคลมงคลนะครับผมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อยู่ค่ะ แต่เป็นในรัชกาลที่เก้านะคะเดี๋ยว
รัชกาลที่เก้าแต่วันรัชกาลที่สิบไม่รู้นะครับผม
รัชกาลที่สิบเปลี่ยนแล้วค่ะคุณพ่อ
ครับเรียนแล้วครับผม
เปลี่ยนเป็นวันที่สี่ค่ะ
ครับผม
อ่า คิมออมไปส่งคุณพ่อกับพี่โอมขึ้นรถเลยลูก
อ่าอยู่บ้านนะครับ
วันนี้พ่อใหญ่จะแห่ เวลาที่สองนะคะ ก็จะแบ่งเวลากันแห่ค่ะ ไม่ไม่ได้แห่พร้อมกันนะคะ
พร้อมกันนะครับ
จะแบ่งเวลาแห่ พ่อใหญ่ก็จะเป็นรอบที่สอง พ่อใหญ่ก็ขึ้นรถแล้วค่ะ กินอาหารบนรถแล้ว ไปกันเลยค่ะ คิมออมอยู่เฝ้าบ้านนะคะ
ค่ะ
นี่ดูเด้อนี่มาให้พอเนี่ยตามคนจอดปลอดภัยเด้อตามจากแม่
ค่ะพ่อใหญ่ก็มาถึงแล้วนะคะบ้านทุ่งวังค่ะ
คนของเจ้าเด้อเนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังจะเส้นประกำค่ะ
แม่ เออ ปลอดภัยเด้อเนี่ย ปลอดภัยเด้อทั้งทีมงานนี่เนี่ย ดูดูความ
เจ้าภาพของเราก็จะมีสองเชือกค่ะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ยังอยู่บนรถค่ะ อยู่ใต้ร่มไม้ กับพลายเพชรอุทัย ก็เส้นประกำก่อนทุกครั้งก่อนจะแห่ค่ะ
งานที่สองของเพชรอุทัย งานที่สองเพชรอุทัยของควานใหม่ ควานใหม่แต่คนเก่า ทำอะไรเลี้ยง
มาดูว่ามีเชือกไหนมาบ้างนะคะ อืม ที่เห็นข้างหลังนี้ ก็พลายทองเงินของควานหลิวค่ะ ควานเหลิม กำลังจะไปอาบน้ำ สระน้ำใหญ่ค่ะ ส่วนที่เห็นกำลังจะลงสระน้ำนี้พลายอาร์มค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็กำลังจะแต่งตัวค่ะ แต่งหน้า
มาอีกแล้วอ้วนตัวนั่นน่ะ
พ่อใหญ่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะพ่อใหญ่ใส่ชุด เจ้าภาพบอกให้พ่อใหญ่ใส่ชุดแต่งองค์ทรงเครื่องค่ะ เสริมโลขึ้นมาแล้วค่ะพลายอาร์ม วันนี้พี่อาร์มแต่งหน้าหรือใส่ชุดคะ
แต่งหน้าครับผมวันนี้
วันนี้พี่อาร์มจะแต่งหน้านะคะ
เขียนไม่เป็นนะครับ ลองลองหัดเขียนดู
ค่ะก็รอรอแล้วค่ะช้างรอ พี่อาร์มเขาว่าวันนี้เขาจะแต่งหน้านะคะก็ไปอาบน้ำเสริมหล่อมาแล้วค่ะพร้อมที่จะแต่งหน้า ค่ะก่อนจะถึงเวลาแห่ก็มาดูหนุ่มๆเขาแต่งหน้าค่ะ
มายืนให้กำลังใจควานหลิวนะครับผม ยืนให้กำลังใจครับ
กำลังเสริมหล่อ
ก็ของเราก็
ให้กับพลายทองเงิน
สบายหน่อยไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ครับสบายหน่อยครับผมเราใส่ชุดเราเฮเลยครับของเราสบายหน่อยวันนี้ครับ
ไปจะได้ครึ่งนึงแล้วค่ะ ไปจะเสร็จแล้วค่ะพี่หลิว มาดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ก็
มองนะ ไม่นิ่งนะเอ้า
พลายนิ้งหน่อง
เนี่ยมองหาพินนะ เขียนอะไรสิ้นเลย
<laughs> อันนี้พี่นิ้งหน่องค่ะพี่นิ้งหน่องวันนี้พี่นิ้งหน่องไม่ได้โยกย้ายสายสะโพกที่ลานแสดงนะคะพี่นิ้งหน่องมาแห่งาน
อ๋อ
กำลังเสริมหล่อค่ะ
นี่จ่ายบึ้มเนี่ยให้ฟัง โอ้
เชือกนี้เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็เขียนมวยเส้นเนี้ยเบี้ยเร็วๆ
เสร็จแล้วค่ะ เสริมหล่อเสร็จแล้ว
มองฟ้าหน่อยมองไปมองไม่
แล้วคือแล้วคือมา
สายโจ้ครับ
ขายโจ้ค่ะขายโจ้
เรือโจ้
เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับเร็วลูกครับผมเร็ว ครับเร็วนั่ง
เรือมาแกนเส้น
สวัสดีครับคุณลุงคุณรอหน่อยเร็วลูกครับ
แค่นั้น
เชือกนี้พี่อาร์มนะคะ
อ๋อ
พี่อาร์มค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือลงขมิ้นค่ะ รอแล้วค่ะ รอแล้ว ก็วันนี้ก็ดูหนุ่มๆแต่งหน้านะคะ ก่อนจะแห่ <laughs> ควานเลนก็เดินมาเป็นกำลังใจให้ทุกเชือกค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้แต่งหน้า
ครับช่วยเป็นกำลังใจ ครับ ดีใจวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าครับ
ก็มาช่วยเสริมหล่อให้กับ พลายทองเงินค่ะ ควานเลน
ที่ขี่ได้ลูก ไอชนไอชนไอ
วันนี้มาช่วยแต่งหน้าให้กับ พี่ทองเงินเล็กค่ะ
มันก็ชนเขาอะด้วย
เอาให้หล่อๆเลยนะควานเลน
เตียมัด
ที่
มาเตียมัดแล้ว
มาเลย เอออาชนน่าเตาหรอ เตาเตาเตาไม่
ต่อไปก็นิ่งนะคะ ให้แต่งหน้าให้ นิ่งๆนะพ่อพลายจะได้หล่อๆ ค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ พลายทองเงิน ฝีมือของควานหลิวกับควานเลนค่ะ
โลไม่เบานะครับผม อ่า
โอ้หล่อมาก
เขาแต่งตัวกันหมดแล้วนะครับเขากำลังเริ่มแต่งตัวครับ
ครั้งแรกที่ควาเลนแต่งหน้า
เขียนนะครับเขียนให้คนอื่นนะครับครั้งแรกเลยนะครับเขียนให้คนอื่นนะครับผม ของของนี่ไม่เคยเขียนเลยนะครับ
ต่อไปก็จะให้ควาเลนเขียนค่ะ
ครับก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปครับผม เผื่อเวลาจำเป็นนะครับ ก็จะได้เขียนเองนะครับผม
ก็เริ่มแต่งตัวแล้วค่ะหลายเชือก แต่ง เตรียมตัวแล้วค่ะ ค่ะพ่อใหญ่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
ที่ไทยก็เสร็จเหมือนกันครับ
แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะครับพร้อมแห่ค่ะ
สภาพเรามีสองเที่ยวนะครับผม
เจ้าภาพของเราก็มีสองเชือกค่ะพ่อใหญ่ทองเงินกับพลายเพชรอุทัย อุทัยก็แต่งตัวเสร็จเหมือนกันค่ะ
เออบ่มีผู้ใดเด้ บ่ฮู้ได้ว่าสิได้แห่ตัวเดียวเนาะ บ่ได้ฮู้ว่าสิได้แห่นาค บ้านหลังเดียวตัวเดียวสินะ
ก็อีกเจ้าภาพหนึ่งนะคะ
นะครับคลิปนี้ก็ให้ทีทุกท่านนะครับได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดซูม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ